สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลทุกท่านทุกคนนะครับในรอบดึกๆแบบนี้กับผมต่อเลยเอฟชนายุทธนะครับ โอ้วันนี้ธุระเยอะแยะมากมาย พยายามจัดการจัดสรรให้ดีแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารให้พี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลฟังนะครับ เลือดมันร้อนนะครับโอ้โหเลือดหงมันร้อนแรงนูนเยสครับฉลองประตูชัยของอุรุกวัยเนี่ยใส่มีน่านะครับ ควันหลงหลังเกมคัดบอลโลกโซนอเมริกาใต้ในเกมสุดดราม่าคู่ระหว่างอุรุกวัยกับโคลัมเบียภายหลังโลกออนไลน์ต่างพากันแชร์คลิปจังหวะดาร์วิน นูนเยสดาวยิงลิเวอร์พูลเนี่ย ที่วิ่งเข้าไปฉลองประตูชัยของพวกเขาต่อหน้าเยเรมีน่าอดีตแนวรับจากเอเวอร์ตัน ทีมจอมโหดอุรุกวัยนะครับมาได้ประตูชัยเอานาทีที่หนึ่งร้อยหนึ่งของการแข่งขันจากลูกยิงของมาริโอ อูกาเต้มิดฟิลด์จากแมนยูที่ช่วยพวกเขาคว้าชัยชนะเหนือโคลัมเบียไปแบบเร้าใจ ประตูชัยของอูกาเต้เนี่ยทำให้ทั้งในสนามแล้วก็บนอัฒจันทร์ต่างฉลองชัยกันอย่างสุดเหวี่ยงโดยเฉพาะดาร์วิน นูนเยสที่ตั้งใจเข้าไปดีใจต่อหน้าแนวรับทีมผู้มาเยือนอย่างมีน่าที่เพิ่งถูกเปลี่ยนตัวลงมาในช่วงท้ายเกม ภายหลังจบเกมนูนเยสที่ยังคงตื่นเต้นกับชัยชนะหลังเสียงนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันถูกจับภาพได้ว่าเอ่อโต้เถียงกับหลุยส์ ดิอาซเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลครับหลังจบเกมแต่หลังจากการสนทนาที่ดูเหมือนจะดูเดือดทั้งสองก็ต่างเข้าสวมกอดกันและกันนะครับ ทางด้านของเยเรมีน่าเคยเล่นให้กับเอเวอร์ตันระหว่างปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสาม ก่อนจะย้ายไปฟิออเรนติน่าแบบไม่มีค่าตัวและย้ายไปกายารีต้นสังกัดปัจจุบันในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเป็นการแชร์คลิปสุดเหวี่ยงที่ดาร์วิน นูนเยสครับ ไปดีใจฉลองแบบสุดเหวี่ยงเลยใส่กองหลังของโคลัมเบียนะครับ ก็ไปดูในคลิปกันได้ครับก็ถือว่า สุดเปรี้ยงๆนะครับโอ้โหเลือดลิเวอร์พูลมันร้อนนะครับแล้วก็โอ้โหใส่ฟาดปากกับหลุยส์ ดิอาซครับเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยกัน แต่ไม่ได้มีอะไรมากครับพอคุยกันเสร็จสรรพก็สวมกอดกันด้วยดีนะสำหรับนูนเยสแล้วก็ทางหลุยส์ ดิอาซนะครับไปต่อกันที่ทางด้านของเซเลนสกี้นะครับเขาไม่แคร์ชาวเน็ตที่ด่าเขานะครับที่ไปขอถ่ายรูปกับโรนัลโดนะครับ ถ่ายรูปกับระดับซูเปอร์สตาร์อย่างโรนัลโดเนี่ยจะผิดอะไรนะครับก็เขาเป็นซูเปอร์สตาร์เนาะ ทางด้านของปิโอเต้เซียเซลินสกี้นะครับกัปตันทีมชาติโปแลนด์นะครับยืนยันว่าเขาไม่มีอะไรต้องขอโทษหลังโดนสื่อแล้วก็โลกออนไลน์วิจารณ์อย่างหนักจากการถ่ายภาพกับคริสเตียโนโรนัลโดเซียเซเว่นปีกประการหลังพ่ายแพ้โปรตุเกสหนึ่งประตูต่อห้าเกมล่าสุด โดเนี่ยยิงสองประตูในเกมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับโดยสื่อโปแลนด์แล้วก็แฟนๆไม่ค่อยพอใจที่เห็นเซียลินสกี้นะครับแล้วก็นิโคล่าซาเลฟสกี้ฉีกยิ้มถ่ายรูปกับโรนัลโดหลังจบเกม เมื่อโดนถามถึงเรื่องนี้ครับมิดฟิลด์จอมเทคนิคก็ตอบว่า มันดูเหมือนว่าตัวผมแล้วก็นิโคล่าเข้าไปหาแล้วเราก็ถ่ายภาพกันกับทั้งคริสเตียโน่และพวกเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่องนี้เลย ผมไม่เห็นว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรเลยนะผมไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นบนสื่อสังคมออนไลน์สำหรับผมแล้วคริสเตียโน่โรนัลโดคือหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกฟุตบอล ผมแพ้คือแพ้ผมควรหนีไปหลบตรงมุมนั้นเหรอผมเข้าไปถ่ายรูปกันมันผิดตรงไหนมันก็เท่านั้นผมรู้สึกแบบนั้นเอง อันนี้ก็คือสิ่งที่ เซเลนสกี้นะครับได้ออกมาเปิดใจนะครับ ก็ถือว่ามันผิดตรงไหนอะไปถ่ายรูปกับระดับซูเปอร์สตาร์นะครับอย่างคริสเตียโนโรนัลโดก็ถ่ายรูปกับระดับปีกที่เก่งที่สุดในโลกนะแล้วก็กองหน้าที่เป็นตำนานอย่างโรนัลโดนะครับ หรือว่าใครๆเนี่ยก็อยากจะถ่ายรูปอยู่แล้วถ้าเจอกับโรนัลโดนะครับ เดี๋ยวเราไปตามข่าวสารของเบนทันกูกันต่อนะครับโอ้โหเบนทันกูเนี่ยโดนแบนยาวนะเจ็ดเกมเลยกรณีไปพูดเหยียดโซโนมินครับโดนจนได้ครับอย่ารอช้าเลยครับล่าสุดโรดิโกเบนทันกูกองกลางทีมชาติอุรุกวัยของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับถูกสมาคมฟุตบอลอังกฤษลงโทษแบนยาวเจ็ดเกมกรณีเหยียดเชื้อชาติใส่ซอนโนมินแข้งเกาหลีใต้ สมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า เอฟ เอ ประกาศยืนยันบทลงโทษของเบนทันกูครับห้ามลงแข่งขันรายการภายในประเทศเจ็ดเกมหลังจากถูกตั้งข้อหาประพฤติตัวไม่เหมาะสมในการให้สัมภาษณ์กับสื่อถือเป็นการละเมิดที่ร้ายแรงเพราะมีการอ้างอิงถึงเชื้อชาติไม่ว่าจะชัดแจ้งหรือไม่ก็ตามนะครับ นอกจากโทษแบนยาวเจ็ดเกมแล้วเบนทันกูเนี่ยยังถูกปรับเงินอีก หนึ่งแสน ปอนด์หรือราวๆ สี่จุดสาม ล้านบาทแล้วก็ทางเบนทันกูเนี่ยยังสั่งให้เข้าร่วมโครงการอบรมภาคบังคับอีกด้วยนะครับ สำหรับประเด็นนี้มันเกิดขึ้นขณะที่เบนทันกูเขาปรากฏตัวทางหน้าจอโทรทัศน์ในอุรุกวัยเมื่อเดือนมิถุนายน โดยพิธีกรรายการถามถึงเสื้อของท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วทางด้านของ เบนทันกูก็ตอบว่าของซอนนี่เหรออาจจะเป็นลูกพี่ลูกน้องของซอนนี่ด้วยก็ได้นะเพราะทุกคนหน้าตาเหมือนกันหมด หลังจากเหตุการณ์นี้ครับเบนทันกูได้โพสต์ข้อความขอโทษทางโซเชียลมีเดียทันทียอมรับว่าเป็นการพูดมุกตลกที่แย่มากและได้ขอโทษไปยังโซโนมินซึ่งเป็นกัปตันทีมเป็นการส่วนตัวยืนยันไม่ได้มีเจตนาพูดอะไรที่หยาบคาย ท่านี้ครับต้องบอกว่าเบนทันกูครับจะไม่สามารถลงสนามในรายการภายในประเทศไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเลยมีเกมใหญ่ๆพบแมนซิตี้ลิเวอร์พูลเชลซีรวมถึงเกมคาราบาวครับรอบแปดทีมสุดท้ายพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยแต่ระหว่างนั้นยังคงลงเล่นในรายการยูโรปาลีกได้ตามปกตินะครับ ก็คือเล่นในรายการยูโรปาลีกได้ สำหรับโรดริโกเบนแชนกูนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ มัน มันอาจจะร้ายแรงนะใน ในส่วนของคำพูดที่เขาอาจจะเปรียบเทียบแต่ทางนักเตะเนี่ยก็ขอโทษกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรติดค้างใจกันก็ ยอมรับว่าเสียใจจริงๆที่มันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นนะครับสำหรับเบนแชนกู เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารของรูเบนอโมริมกับอินดิออสกันหน่อยครับโอ้โหเลิกไปแล้วนะครับ ทางด้านของกลุ่มทุน Red Cliff เนี่ยก็อยากจะให้รูเบนอโมริมครับ ช้อปปิ้งนะเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับวางแผนใหม่ รายงานข่าวจาก The Telegraph ครับบอกว่ารูเบนอโมริมผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูจะได้งบประมาณเสริมทัพจำกัดเนื่องจากอินเนออสต้องการลดค่าใช้จ่ายในการซื้อขายลงมา นับตั้งแต่รูเบนอโมริมเข้ามารับตำแหน่งกุนซือของแมนยูก็มีข่าวเรื่องการซื้อขายผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพอยู่เรื่อยๆครับโดยเฉพาะวิกเตอร์โยโคเรสนะครับและโจวานนี่คูเอนดาสองลูกทีมเก่าที่สปอร์ติ้งลิสบอน ยังไงก็ตามรายงานล่าสุดจาก The Telegraph ก็ออกมาเปิดเผยว่า อินเนออส จะดำเนินการแผนบริหารใหม่ จะไม่มีการเปย์จ่ายเงินให้กุนซือแบบไม่อั้นอีกต่อไปอันนี้จะไม่เอาแล้ว โดย อินเนออส มุ่งหวังที่จะลดค่าใช้จ่ายเสริมทัพลงมาการซื้อขายจะเกิดขึ้นเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นดังนั้นในตลาดซื้อขายรอบต่อๆไปเนี่ยกุนซือชาวโปรตุเกสอย่างอโมริมเตรียมได้รับงบประมาณเสริมทัพที่จำกัด ในรายงานก็บอกถึงสาเหตุด้วยว่า อินเนออส เนี่ยไม่ต้องการทำซ้ำความผิดพลาดในอดีตของสโมสรบนตลาดซื้อขายต้องการให้ความสำคัญกับผู้เล่นปัจจุบันมากขึ้นเพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อมใหม่และระบบภายใต้การนำทีมของรูเบนอโมริม เจ้าของหวังว่ากองหน้าอย่างโยชูเซ็กซี่แล้วก็รัสมุสฮอยลุนซึ่งยังไม่สามารถตอบสนองความคาดหวังได้จะได้รับประโยชน์มากขึ้นจากแนวคิดของรูเบนอโมริมและปรับปรุงผลงานของพวกเขาให้ดีขึ้นกว่านี้ รายงานเพิ่มเติมบอกว่าแมนยูขาดทุนสะสมเนี่ย สามร้อยสิบสองจุดเก้า ล้านปอนด์ก่อนหักภาษีนะครับในช่วง สาม ฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นผลให้สโมสรตกอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาลในการปฏิบัติตามกฎทำกำไรและความยั่งยืนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็คือ พี เอส อาร์ พวกเขาจะขาดทุนเพิ่มเติมหากสโมสรไม่สามารถคว้าตั๋วแชมเปี้ยนลีกได้เป็นฤดูกาลที่สองติดต่อกัน ก็ต้องมารอดูในส่วนนี้แล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงก็ให้งบในการเสริมทัพของ รูเบนอโมริม ใน จำนวนที่จำกัดพอดีนะครับ โอ้ก็ต้องมารอดูแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปแวะรับฟังสิ่งที่น่าสนใจกันหน่อยครับกับทาง U-Score สามหกห้า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับ U-Score จัดให้แบบหนักๆครับ Triple Reward ลุ้นแหลกแจกกระหน่ำ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทแจก หกสิบ รางวัลในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับแล้วก็ หนึ่งพัน บาท หกสิบ รางวัลทุกสัปดาห์ในเดือนพฤศจิกายน แล้วก็แจก iPhone สิบหก ครับสัปดาห์ละ ห้า เครื่องเลยตอนนี้ก็จะเข้าปลายเดือนแล้วนะก็ไปร่วมลุ้นสนุกกันได้ครับแอดไลน์ไปที่ แอท ยู สกอร์ สามหกห้า มีแอดนำหน้าด้วยนะครับที่แอป ไลน์ แล้วก็ฝากไว้ด้วยถ้าใครสนใจ Triple Reward ลุ้นแหลกแจกกระหน่ำเนาะโอ้โหจัดให้แบบหนักจัดให้แบบจุกๆต้อง U-Score สามหกห้า ฝากไว้ด้วยสนใจก็จัดไม่สนใจก็ไม่ว่ากันในส่วนนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปทิ้งทวนข่าวสารของคริสเตียนอีริกเซนกันหน่อยครับคาดการณ์ว่าแมนยูเตรียมแยกทางกับอีริกเซน รายงานข่าวจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟาบริซิโอโรมาโน่ครับบอกว่าแมนยูเนี่ยแล้วก็คริสเตียนอีริกเซนกองกลางโคนมยังคงจะแยกทางกันเมื่อหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ คริสเตียน เอริกเซนเป็นหนึ่งในหกผู้เล่นของแมนยูที่จะหมดสัญญาลงเมื่อจบซีซั่นนะครับ รวมถึงอามัด ดิยาโล แฮร์รี่ แม็กไวร์ วิกตอร์ ลินเดเลฟ ทอม ฮีตัน และก็จอห์นนี่ แวนส์ แต่แมนยูมีออปชั่นสามารถขยายสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปีให้กับอามัด ดิยาโล แล้วก็แฮร์รี่ แม็กไวร์นู่น เอริก เทนฮากเป็นคนเอามิดฟิลด์ทีมชาติเดนมาร์กอย่างเอริกเซนมาอยู่กับแมนยูแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง แต่ตอนนี้เทนฮากถูกไล่ออกไปแล้วโดยอาโมริมเนี่ยเข้ามาคุมทีมแทนนะครับ โรมาโน่เปิดเผยบอกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็คริสเตียน เอริกเซนยังคงคาดหมายว่าจะแยกทางกันตอนจบฤดูกาลนะ ผมไม่มีการเจรจาเรื่องสัญญาใหม่ที่จะบอกขณะที่ความเห็นของรูเบน อโมริมจะได้รับการพิจารณาด้วยแต่เอริกเซนคาดว่าจะย้ายออกไป โอ้โห สำหรับสถานการณ์ของคริสเตียน เอริกเซนครับอาจจะต้องแยกทางกับแมนยูแล้วครับหมดสิทธิ์คำสร้อยนะครับจบฤดูกาลนี้ก็ต้องมองหาทีมใหม่แล้วก็ต้องมองหาอนาคตใหม่นะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะก็ถือว่าเป็นอีกคนที่กลายเป็นคีย์แมนที่ต้องมาตามดูนะครับ มาอยู่กับแมนยูแรกๆเนี่ยฟอร์มเปรี้ยงมากๆนะครับโอ้โหเล่นอะไรถือว่าดีไปหมด ถือว่าปรับตัวแบบรวดเร็วนะครับคู่กลางแมนยูเนี่ยน่ากลัวเลยยืนกับกาเซเมโร่นี่ลงตัวมากๆสำหรับคริสเตียน เอริกเซน ล่ะจบฤดูกาลนี้ก็ต้องน่าจะต้องแยกทางละดูทรงแล้วนะครับ เพราะว่าแมนยูจะปรับแผนการเล่นใหม่ระบบโค้ชของรูเบน อโมริมใหม่หมดนะครับ ทุกอย่างก็ต้องมารอดูแล้วกัน ทุกท่านทุกคนมีความคิดเห็นอะไรยังไงกับข่าวสารในช่วงดึกๆรอบดึกแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้มาดึกแต่ผมมาแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับ ก็อยากให้ทุกคนฟังข่าวแบบถึงจุใจนะครับเดี๋ยวมีข่าวสารอะไรใหม่ๆเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังอีกยาวๆนะครับไม่ต้องกลัวเดี๋ยวอัดกันให้แบบหนักๆไปเลยนะครับกับผมเอฟชนายุแล้วก็สเก็ตฟุตบอล รักทุกท่านทุกคนเหมือนเดิมเสมอนะครับหลับได้เงินหมื่นตื่นตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนมีความสุขกับการใช้ชีวิตมีความสุขกับการใช้เงินใช้ทองนะครับ ทำอะไรก็ขอให้มีความสุขทำอะไรก็ขอให้มีเงินมีทองไหลเข้ามาเทมาไม่เจ็บไม่จนนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั่วหน้าทุกวันทุกคน จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่จุ๊ดๆ